สวัสดีค่ะ พี่น้องมาฮอดหน้างานแล้วนะคะ ทีมงานกำลังตั้งเวที สถานที่พี่น้อง หวังว่าฝนคงไม่ตกนะคะ
ไปเห็นเจ้าแล้วก็คือขึ้นมาเจ้าจะ แม่เจ้าไปแซวแต่เล่าไหล เจ้าไปแซวแต่เล่าไหล
เอาหม้องนี้เนาะมีแนวกินเด้
แย่หนาก็ได้อยู่บัดนี้
ได้อยู่
ผมของน้ำหน่อย
ว้าว มันมีลูกชิ้นทอดมี
โครงไก่
โครงไก่นี่เด้ มามามาเบิ่ง แล้วไปจานเนี่ย
แล้วเลยจ้ะ
บ่มีไก่บ่
กินโครงไก่ทองมาบอกผักผักนี่เดียว
โอ้ยเมื่อคืนมาก็บ่ได้เนาะ เอ็มร้อยห้าสิบฮะ
พี่นึกว่าโกรธพี่ตอนจะจะโกรธ
นี่ไงเฉาก๊วย เดี๋ยวนกกินบัก
จะแซ่บ
หลาย
ขายบ่เนาะ
เอาเฉาก๊วยหน่อยค่ะ เฉาก๊วยโบราณ
ของพี่เอาเฉาก๊วย นมสดครับ
เฮ้ยเอาเอาเฉาก๊วยคาราเมลดีกว่า
โอ้
เนี่ยโกโก้
มันมีของทอด
เอาหลอดใกล้ฉันน้ำนะ ไป คาราเมล
เฮ้ยนี่แม่ไก่จังสิแต่แซ่บ
ข้าวหมูย่างกับนี้ค่ะส้มตำกับนี้ลูกลา
ไม่เก็บ
เอาอะไรเลือก
กุ้ง
มากิน แนวกิน ไก่ นี่ อยู่กับพี่เก๋นะครับ
หาแนวกิน
หาแนวกิน
ว่าลอยทั้งใจ
บรรยากาศหน้างานน้ำทอง
ข้าวของเราวันนี้
เอายิงอันนี้เสียเอาบ่ล่ะ
เจียวชาบูอย่างนะ ยำ ทาง
ตอนนี้เราก็ซื้อมา ตามแพครับ เออซื้อยาก
อ้าก็ได้รอตลาดอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเวียกแล้วครับผมมื้อนี้ผู้ให้การสนับสนุนมาสองบูธ
บ่
ครับมีเอ็มร้อยกับฟาร์มแคร์
อืมฟาร์มแคร์นี่คืออะไรคะ
ฟาร์มแคร์เป็นแอปพลิเคชันครับผม แอปพลิเคชันผู้ให้การสนับสนุนเป็นแบบเกษตรสมัยใหม่เดะ
อืม อืม
ครับบ่ว่าสิเป็นพยากรณ์อากาศก็ได้
ป๊าด
คำนวณสูตรปุ๋ยหรือว่าวิธีการปลูก หรือว่าเบิ่งแร่ธาตุที่พืชเราที่พืชเกษตรกรขาดก็ได้ครับ
อืม
แล้วก็สั่งปุ๋ยออนไลน์ก็ได้ มื้อนี้เพิ่นมาให้ความรู้เด้อครับ ดูสีเขียวเขียว
อืม เราไปสแกนเลยใช่ไหม
แม่นครับ สแกนดาวน์โหลดได้เลย ดาวน์โหลดฟรีพร้อมครับ
โอ
มีของรางวัลมาแจกนำเดะครับ
้
หลายแรง
อืมของรางวัลนี่คือหยังค่ะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นมอบเตาปิ้งย่างบุ ครับกุมภวาปี
อืม
มื้อนี้ก็สิมอบอิหยังบุครับผม ต้องไปถาม มีเสื้อมาแจกพร้อม
บ่ทุกหม้องทุกบ่อนเล่นบ่ที่มีหมอลำอีสานนครศรี
หลายแรง แม่นครับ แม่นครับผม เดินทางกับพวกเราตลอดฤดูกาลนี้ครับ ฟาร์มแคร์
อืม
เพื่อหมอลำมี
เธอสแกนไปบ่นี่
ได้กินเนาะ
อืม นั่นล่ะ
อ่ะเธอสแกนไป
สแกนแล้วแต่หั้นบ่ได้หยังนำเพิ่นดอกครับ
เหลือแต่เฮาตัวนี้
บ่แม่นมันได้ทองหลายเส้นแล้วติเนี่ย
<laughs> ได้ยิน
<laughs>
ไปเห็นแวบๆอยู่ในเพจ
ข่าวว่าโชคดีเนาะรุ่นห้องอันกับเต็มร้อย
โอ๊ยไปถ่ายรูปให้เพิ่นซื่อซื่อ
อื
บ่ได้ครับ
ม
ไปถ่ายรูปให้เพิ่น
เด้อ
อ้ายแดนเซอร์เพิ่นได้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ลงมาครับ
อ๋อ
แม่นก็เลยถ่ายรูป
อ๋อแล้วสมมุติว่าพี่ได้พี่ก็ต้องหาคนอื่นไปแทนใช่ไหม
ให้เพิ่น อ๋อ มาได้อยู่ครับผม
<laughs> เอาเขาแต่งหน้าเนาะว้าบักนาวพูดน่ะบักนาวก็ดูไปไปไปหากินข้าวเฮามาแหนมากินข้าว
<laughs>
มากินข้าวกับอ้ายเด้อ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
เสือเด้อเสือหิว
<laughs>
นี่อันนี้ตามแค่สีเขียวนะครับ
นี่ค่ะพี่น้องฟาร์มแคร์
แจกทุกมื้อจักแจกหยังมื้อนี้
แอปความรู้คู่เกษตรกร
เมื่อวานแจกหยังเกาะเตาผิงติ
อืมคุณน่ะมีฮอดเอ็มร้อยเพิ่นเอาเสียมาแจกพร้อมเอ็มร้อยนี่รุ่นทุกมื้อค่ะพี่น้อง
เออ
ห้า
เสืองามเด้อ
ห้าพันบาทสามรางวัล
รักเสือคน
เสื้อนี่ซื้อบ่ขายบ่ค่ะ
ตอนนี้ต้องลุ้นรางวัลค่ะห้าขวดได้จับรางวัลค่ะพี่
อ๋อ โอ้ ห้าขวดพุ่นน่ะ
เอาแม่เจิมแม่เฮา
<laughs> เจิมบ่
เจิมแม่เฮา
โอ้ยมื้อคืนนี่ก็เจิมร้อยหนึ่งพุ่นเด้มื้อคืนได้ผู้เดียวแม่นบ่
แมน
ป๊าดเพิ่นซื้อห้าห้าร้อย
เยเพนนภาเราเลย
มึงดูซื้อซื้อผู้เดียวห้าร้อยว่าติห้าร้อยฝาแหมปัดเราตั้งใจเอาคักโพด
ได้ผู้เดียวนะสามเส้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหามือมือคนหน่อยๆ
ได้ผู้เดียวสามเส้นนะ
<laughs> อืม
บอลค่ะได้เซนเดียว
เอาอันเราเราเราสละบ่คะหรือจั่งใด
บอค่ะ
เอา
ใช้ได้ อยากแต่วงอยู่ค่ะ
อืม อืมปลาเฮานี่เด้ปลาหมึกก็มี
สูบบ่ล่ะบ่สูบเอา
ไก่บ่ทันแม่นบ่จ้ะ
กำลังจ้ะใกล้สุกแล้ว
สั่งหยังเกาะ
สั่งตำปูปลาร้าแล้วก็ขนมจีน มีถ้วยโฟมบ่ค่ะ
มีจ้ะ
เอาถ้วยโฟม
ขอเพิ่นครับ ขออนุญาตแม่ค้าเด้อครับ
จ้าได้
ของครัวก็มีเดะแต่แฮ่งอยากซื้อ
เฮ็ดเองบ่นัวจั่งซี้
แต่ว่าคร้านตำคร้านยำ
ซิมบ่จ้ะ
หือ
ซิมได้
เอาเลย เพราะว่า
เอาแม่ค้าแซ่บ
อืม ว่าแต่แซ่บๆนัวๆ ใส่บักกอกนำบ่น่ะเออ
ใส่จ้ะ
มีตอนบ่
ปลาร้าตอนบ่ได้เอามาจ้ะ
อืมเสียดายเดะ
ผู้เฒ่า
เอ้า ฉีกปลาแดกตอนมันแซ่บไปใด
มันเป็นรสจั่งใด
มันเป็นนัวๆแบบว่ากลมกล่อมละลายไปในลิ้น <laughs> อุ้ยพี่น้องมึงดู น้ำลายแตก
ค่อย ห้องน้ำมีสองอันแต่อย่าพาโสสองอันเลย
อุ๊ยมัน ทางทีมงานเรากำลัง สู้แดดค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องมื้อแลงปลอดฝนแท้แน่นอน
แม่น ปอดนี่เต็มไปด้วย
อ่า ห้องน้ำกับพันไร่ค่ะพี่น้องบ่ต้องห่วง ผู้ใดปวดฉี่ปวดเยี่ยวเชิญด้านข้างเลยค่ะ
ห้องน้ำพันไหล
อืมห้องน้ำพันไร่เลือกที่ตามสะดวกสบายได้ เรียนเชิญเพื่อนสาวทางน้ำพองทางอุดรทางขอนแก่นทางเขาสวนกวางนะคะ มื้อนี้อาจงานฟรีค่ะพี่น้องงานฟรี มั้ง ฟรีแหละเพราะว่ามันเป็นงานเจ้าภาพ
เรือนเอาบุญ
อืม ว้าว